ที่ซ่อนอยู่ ว้าย เฮ้ยบอสจริงด้วย อ้าวพลาดเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ย เอ้า Yes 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 โอ้วิชิตชัยหัวหน้าไม่ทำมารเนตรบงกชเออ ตั้งใจเล่นจัดโอ้มีแถมด้วย เฮ้ย ดูดแล้วนะ แส้ไร้ความหนาว เป็นเครื่องรางเหรอ เออ วิญญาณแม่ทัพลี่เอ้ย ได้วิญญาณแม่ทัพมาอีกแล้ว ได้อะไรอ๋อไอ้นี่ไม่เกี่ยว ยังไง ต้านทานความเยือกแข็ง